อ่าสวัสดีครับอ่าวันนี้นะครับจากประเด็นดราม่านะครับ เนื่องจากผมได้โทรศัพท์มือถือมาใหม่นะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็น iQOO Neo สาม นะฮะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นอ่า Samsung นะครับ เอส ยี่สิบ เอฟ อี Fan Edition นะครับ ซึ่งผมเพิ่งไปซื้อตัวนี้มาใหม่นะฮะ แต่ปัญหาดราม่านะครับ นอกจากเรื่องทัชสกรีนที่เพื่อนๆรู้กันแล้วนะฮะ ก็ยังมีอ่า ยังมีดราม่าเรื่อง สี่จี นะครับ เรื่อง ห้าจี ไม่ใช่ดราม่าแล้ว เพราะ ห้าจี ยังเชื่อมต่อได้ปกตินะครับ แต่เรื่องดราม่า สี่จี เนี่ยก็คือ เพื่อนๆในเพจแฟนคลับ อ่า ใน ในกลุ่มนะครับ ในกลุ่ม อ่า เอส ยี่สิบ Fan Edition นะครับ กลุ่มของ Facebook นะฮะ เขาก็พูดกันว่า เขาเลยลงในพันทิปว่าตอนนี้การรับสัญญาณ สี่จี ของ Samsung เอส ยี่สิบ Fan Edition เนี่ย เป็นการรับสัญญาณ สี่จี ที่ไม่เสถียรนะครับ อินเทอร์เน็ตช้าบ้างอะไรบ้างนะฮะ เดี๋ยวเรามา test ลอง speed test กันดู ด้านซ้ายนะครับ จะเป็น อ่า iQOO Neo สาม นะครับ ผมใช้อินเทอร์เน็ตซิมที่สอง นะฮะ ซิมที่สองก็จะเป็น ดี แท็ก นะครับ ของ Samsung ก็ซิมที่สองจะเป็น ดี แท็ก เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเรามา speed test กันเลยดีกว่า ผมเปิดที่ สี่จี เหมือนกันนะครับ สัญญาณ สี่จี ขึ้นนะครับ อันนี้ผมได้ทำการ test speed ค้างไว้แล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ กด test เลยแล้วกัน สาม สอง หนึ่ง เราจะ test speed กันสามรอบนะครับ ทั้งสองซิมเนี่ยผมใช้เป็นเน็ต อ่า unlimit นะครับ ก็คือมันใช้ ไม่จำกัดเลยนะครับ ทั้งความเร็วทั้ง จำนวนกิกนะฮะ ซ้ายมือจะเป็น iQOO Neo สาม นะครับ วิ่งไปที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง แล้ว หนึ่งร้อยสอง ด้วย ส่วนขวามือเนี่ยจะเป็นแค่ สี่สิบหกจุดเก้า นะฮะ ซึ่ง เอาจริงๆผม ผมมองได้สอง สองมุมนะ ถ้าเกิดมุมหนึ่งคนที่ว่าใช้อินเทอร์เน็ตแบบแพ็กเกจเสริม อย่างเช่น สิบ เมกนะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหามากนะฮะ เพราะเขาก็ดู เขาก็ดู YouTube ดูอะไรพวกนี้ปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเหมือนคนที่ว่าใช้เน็ตแบบแรงๆนะครับ อย่าง คนที่ต้องทำงานเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตนะครับ อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยนะครับ นี่ test ครั้งที่สองนะ เดี๋ยวเรามา test ครั้งที่สองกัน อันนี้เป็นการ speed test ครั้งที่สองนะครับ สาม สอง หนึ่ง นี่ครับ บริเวณรอบข้างเสียงอาจจะ มีเสียงรบกวนเยอะหน่อยนะฮะ เพราะเนื่องจากผมอยู่ในห้าง Tesco Lotus นะครับ สาขาสามกองภูเก็ตนะฮะ ก็ตรงนี้จะเป็นที่สัญญาณที่เต็มที่สุดแล้ว เพราะเนื่องจากที่บ้านผมสัญญาณจะน้อยมากนะฮะ ผมก็เลยเอามา ไขข้อสงสัยเพื่อนๆดูนะครับ ว่ามันเป็นอย่างที่ว่าจริงๆไหม ฝั่งขวามือนะฮะ อัปโหลดสูงกว่านะครับ แต่ดาวน์โหลดจะต่ำกว่านะครับ ฝั่ง iQOO Neo สาม เนี่ย ดาวน์โหลดจะสูงกว่า แต่อัปโหลดจะต่ำกว่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะฮะ test ครั้งที่สามนะครับ อ่า ครั้งนี้จะเป็นการ test ครั้งที่สามนะครับ เดี๋ยวมาลองกันเลยนะฮะ ครั้งสุดท้ายแล้วนะ มาดูกันว่า ยังเป็นเหมือนเดิมไหม ก็ test สามครั้งก็เป็นเหมือนกันสามครั้งเลยนะฮะ ปกติ สี่จี ของบ้านเราก็จะวิ่งอยู่ประมาณไม่ต่ำกว่า แปดสิบ อยู่แล้วนะครับ แปดสิบ ถึง สองร้อย นะครับ อยู่ที่พื้นที่และ จำนวนคนใช้นะฮะ แต่ครั้งนี้ดูจะน้อยเป็นปกติผิดปกตินะฮะ คือได้แค่ สี่สิบห้า เอง นะครับ อืม แต่อัปโหลดสูงกว่าแน่นอนนะครับ อ่า อย่างที่เห็นครับ แล้วก็อันนี้เป็นปัญหาดราม่าปัญหาที่สองแล้วนะครับ ที่เกิดขึ้นกับรุ่นนี้นะฮะ ปัญหารุ่นแรกนะครับ ก็คือเรื่องทัชเพี้ยนนะครับ ในการตอนเล่นเกมหรืออะไรเงี้ย อันนี้ผมก็ประสบปัญหาด้วยตัวเองเหมือนกัน แต่ก็ไม่มีปัญหาเขาปล่อยเฟิร์มแวร์ใหม่มาให้อัปเดต ครับ แต่ครั้งนี้นะฮะ ก็มีปัญหาเรื่อง สี่จี อีก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทาง Samsung เขาจะแก้ไขปัญหาให้ ผู้ใช้ยังไงได้อีกบ้างนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมมาถ่ายคลิปแค่นี้นะ แล้วก็ หากเพื่อนๆถูกใจนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ เดี๋ยวมีดราม่าอะไรผมจะมาโพสต์อีกนะครับ ผมว่า Samsung เขาน่าจะแก้ไขได้ละ ระดับไหนละ นะสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ